ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ รักเธอจะเปิดมา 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 มันแน่นอก
เฮ้ย
ก็ยกออก
เฮ้ย
ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
สีฟ้าอย่านั่งอยู่เฉยครับมาร่วมสนุกกันได้แล้วแล้ว
มันแน่นอก
โอ้โหนะฮะ
ต้องยกออก
นี่เป็นคู่แข่งน้องใบเตยนะครับ
เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมองยังไงก็ยิ่งจะชอบ
น้องใบหนาตายสยอง
ไปหนาดเหรอคะ
โอ้โหนะครับเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนะครับ พบกับ
เชิญมาเลยใบเตยโดยตรง
ครับนี่ใบเตยนะครับพบกับเธอได้นะครับหลัง โอ้โห นี่แหละฮะต้นฉบับของดีๆมาโชว์ ยังฮะยังครับยังไม่ยอมถอยออกมาอีกฮะ
<laughs>
ครับผมนะฮะ
นี่แค่หน้าม่านนะคะ
ครับผม
คุณชาย
ห้าหนุ่มจุฑาเทพ อันนี้คุณชายอะไรฮะจะเจ๊กคุณชายอะไรครับ
เวลา ที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป
เดี๋ยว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  คุณชายวุฒิพัฒน์กับใครฮะ นั่นคุณชายวุฒิพัฒน์กับใครครับอาจารย์เจ๊ก
ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ
เป็นผู้หญิงที่สวยมากนะครับ ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สวยหาตัวจับยากนะฮะ
จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร
โอ้โหโอ้โห
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ
มีหน้าละถึงครองใจคุณชายไว้ได้ ท่านที่สองคุณชายเลยครับ
ไม่มีวันจะแปรเลื่อนน้อยลงไปตามเวลา
เอ่อ โอ้โห
ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักและเปลี่ย้นแปลงไป
องค์ องค์หญิงว่างๆโกนขนจักรแล้บ้างนะฮะ เฮ ยโอ้โห
คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป
ห้าหนุ่มจุฑาเทพ
พายายมาตลาด
ควงคู่ในใจ ยังไง
นรกแตก
ก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ
โอ้โห เอาละ เอาละครับอ่า
จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา
ใครมีมือถือใครมีแท็บเล็ตเอาขึ้นมาถ่ายแล้วอัพลงยูทูบ
มากยิ่งกว่าอะไรต่อให้นานเพียงใด
เลยนะฮะ
รักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปร หรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง
นับว่าเป็นการโชว์ที่ทำให้ทุกคนถึงกับวางช้อนนะครับ
ถึงแม้ บางครั้งชีวิตต้องเจอ อะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคย
อันนี้เป็นค่ำคืนแห่งการเต้นรำ
ครับผม
ทำให้รักเรา
นะ
นี่จำลองมาจากในภาพยนตร์นะฮะ
เปลี่ยนแปลงไป
ใช่เลย
ครับผม
ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยน
นี่
โอ้โห
ใจเล
โอ้ย
ย
สวีทกันมากๆเลย
จะหยุดใจไป
อันนี้คือการแสดงใช่ไหมครับ
ที่เธอคนเดียวจนตาย
เรื่องจริง เป็นความใฝ่ฝันมากของพี่โกเรา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่อยากจะใส่ชุดนี้
เอาแล้วแล้วแล้วไอ้ตัวหลังนี่นะฮะ
ไปตัวหลังมาแล้วเลยหมดคิวแล้วเจ๊
เอาหมดคิ้วแล้วเหรอ
เจ๊เอา
เอา ฮะ ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ค้างไว้อย่าเพิ่งขยับ ให้ช่างภาพได้ถ่ายนะครับลูกศิษย์ของเราจะได้ดูนะครับผม
ครับ นี่แหละครับ
นี่นะฮะ
แล้วครูบาอาจารย์ก็มาบ่นว่า มอเรากระเทยเยอะแยะ
ครับ
นะฮะก็ดูจากแม่พิมพ์ของเราก็แล้วกัน
เพราะเพราะอะไร นะฮะ
นะฮะ
ไม่ใช่แม่พิมพ์ที่พูดถึงนี่ไม่ใช่ทั้งสี่คนหรือสิบคนที่ยืนอยู่ตรงนี้
คือใครฮะ
ไอ้ที่มีหูอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
<laughs> หัวหน้าผม
เอาเหรอ
มาว่าได้ยังไง
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมที่รัก
ครับอาจารย์เจ๊ก
ครับ
ที่ไหนมีกระเทยที่นั่นเจริญ
โอ้โห สุดยอดค่ะ
อาจารย์
ใช่ใช่หัวหน้าใช่
นั่นแหละฉันก็ว่างั้นละบี
แต
ใช่เลย
่ แต่ต้องไม่ใช่อีห้าตัวนี้
ครับ
<laughs> นะน่ารักมากขอเสียงตบมือมาข้างหน้าหน่อยค่ะปรบมือให้กับทั้งห้าทีม
อาจารย์ เอ๊ โอ้โห
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจันบีขาจันบีขา
ครับ
ดิฉันว่าเขาเก็บกดกันนะคะ
ทำไมครับ
ขอเพลงมันๆให้เขาเต้นสักเพลงหนึ่งได้ไหมคะ
สักหนึ่งเพลงใช่ไหมคะเมื่อกี้
ขอ
ได้
อ้าว
ไม่เต็มที่
ครับได้ฮะ
แน่น
Music
music ครับ music ครับ
แน่นอกเดี๋ยวขอทั้งห้าสาวออกมาเต้นโชว์กันสักนิดหนึ่งนะคะ
ห้าหนุ่มถอยครับห้า
เออ
เฉพาะห้าสาวเห
หนุ่มถอยก่อน
ห้า
รอคะเฉพาะห้า
ห้าหนุ่มถอยไปฮะ
เออ
สาว
ห้าหนุ่มถอยไป
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสาว
เฮ้ยอีตัวอีตัวนั้นนะสาวเฮ้ย
ห้าสาว
ห้าสาว
ตัวนั้น
ห้าสาวค่ะห้าสาว
ไปค่ะ
เออเออไอ้ลิมด้วยฮะลิมด้วยครับผมไอ้ที่ถือลูกโป่งฮะออกอะไรครับผม
สา ไปค่ะ
โอ้โหนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ ฝั่งฝั่งสีแดงนี่ทีทูวันนะครับส่วนชุดขาวด้านซ้ายมือนั่นใบเตยนะฮะ
ครับ
ประชันกันไปเลยครับผม
ค่ะ เพลงมาเลยค่ะ พวกเราทุกคนสงบนิ่งแล้วฟังเธอ หนึ่งนาที
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
โอ้โหเฮ้ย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  ถ้าชอบใจปรบมือหน่อยแล้ว เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเฮ้ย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 
เธอหน่อย
เฮ้ย
ฉันเองก็เปิดละ
เฮ้ย
ใจที่ยังไม่เปิดโอ้โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอใจเธอหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันเองก็เปิดละ
เฮ้ย
พอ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 
เฮ้ย
เยอะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับทำไมฮะ ทำไมครับอาจารย์เจ๊ก
อันนี้ เอ็ม วี ใบเตยหรือว่าลำหน้านาคฮะ
นางเอกคนนี้เลย
ครับ
ประมาณนั้นเลยอ่ะขยับขึ้นมาด้านหน้านิดหนึ่งค่ะ
เธอบอกว่าพอขึ้นเวทีแล้วเนี่ย เธอจะต้องใส่ให้เต็มที่
จ้า
อยู่ข้างหลังเครียดมากบอกพี่จะร้องไห้แล้วนะ
ลองถามน้องเขาสิน้องเขาชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
จ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
เออปรับเดี๋ยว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  ปรับโทนเสียงใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ฮะเอาใหม่เออเออเออวันนี้ลูกอมติดคอหนึ่ง
โพสต์ดีๆโพสต์ดีๆ
สามเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอด
ครับ เนี่ยนะฮะ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
หมด พี่โก
เอามัจจรินค่ะ
ฉี่เขาไม่กล้าบอกชื่อจริงนะครับคุณพี่น้องกลัวจะเป็นที่คอรหา
ที่บ้านเลิกชนีค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่ท่านแรกมาเลยค่ะ แนะนำชื่อนิดหนึ่งค่ะ
ท่านแรกค่ะ แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อกล้องครับจะมาจากคณะนิเทศศาสตร์ครับ
เอ๊นิเทศศาสตร์ค่ะ
กล้องนะคะอ่ะคนต่อไปนี่เลย
ค่ะ
สวัสดีครับผมนายกมลทอง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแนะนำดูชุดด้วยแนะนำดูชุดด้วย
มา จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
คณะวิทย์ค่ะ โกมล เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิชรากรสิงหบุตรนะครับ มาจากบัณฑิตวิทยาลัยครับ
บัณฑิตวิทยาลัย แนะนำเลยลูก หนูอะพระอ้อมกัดเหรอคะ ขยับขึ้นมา จ้ะ
แถวพรหมพิรามเรียกนนนี่นะฮะเนี่ยฮะ แถวพรหมพิรามเรียกนนนี่
จ้ะ
ผมว่าพี่มาจากราชวงศ์ถังว่ะผมว่านะ
แมนจู
อาจารย์อาจารย์สุกิจเขียวพฤกษ์ครับ
อาจารย์สุกิจเขียวพฤกษ์ค่ะ
เย้ นะครับอันนี้ก็เป็น
ศึกษา
มิติใหม่ของชุดแนะแนว
ศึกษาทั่วไปนะคะ
ศึกษาทั่วไปค่ะ
เป็นชุดเจ้าสาวที่ผสมจีนนะฮะ
ครับผม
จากแมงจูผสมเป็นชุดเจ้าสาวมาด้วย
อ่ะ คนต่อไปครับ
ค่ะ
อาจารย์เดย์มาจากสำนักประกันครับ
สำนักประกันคุณภาพการศึกษา
โอ้โห เดเด้
อันนี้ชื่อในวงการชื่อเดลี่นะครับ
เดเด้
จ้ะ
ครับ
นะ
นายบริวัตรแดงเผื่อนชื่อเล่นชื่อเต้มาจากฝ่ายแนะแนวการศึกษาและสื่อสารการตลาดครับ
แนะแนว
ฝ่ายแนะแนวน้องเต้นะฮะ
จ้ะ เราจะใช้การแสดงชุดนี้เป็นแนะแนว
อะไรนะ
ไม่เจี๊ยบบอกแล้วเอาการแสดงชุดนี้เป็นแนะแนว เด็กจะเข้ามาเรียนกันเต็มเลยใช่ละ ต่อไปค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดนิดนึงค่ะ
โอ้โห
มจพอยู่ตรงไหนคะ เบามากมจพอยู่ตรงไหนคะ
อาจารย์ค่ะไม่รู้เหรอคะมจพก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะชื่อ ชื่ออาจารย์จุ๊บนะคะ
จ้ะ
หัวหน้าสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาค่ะ
เย้
เหมาะมาก วันวันหนึ่งเธอเคยเห็นอาจารย์เข้าไปสอนค่ะ
ทำไมฮะ
สอนเช็คอะค่ะเวลาผสมเครื่องดื่มอะค่ะ
ครับ นี่
ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีโอเค
สวัสดีครับผมชื่อนังจากสำนักหอสมุดครับ
อะไรนะชื่อนางสาวเลยนะฮะ
ชื่ออะไรนะ
นายนายนาย
อีกทีเซ
ชื่อนังครับ
ฮะ
ชื่อสันพิษวิทย์
สันพิษวิทย์
อ๋อสันพิษวิทย์ โอเคจากไหนคะ
จากสำนักหอสมุดครับ
สำนักหอสมุดค่ะ
ครับผมนะฮะบรรณารักษ์เราก็จะแต่งตัวแบบนี้ทุกวันนะครับ
โอเค เด็กจะเข้าห้องสมุดทุกวันเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่ออาจารย์ก๊อฟครับจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะอาจารย์ก๊อฟค่ะ
สวัสดีครับผมสุรพงษ์วิริยะครับจากคณะวิทยาศาสตร์ครับ
คณะวิทย์ค่ะอาจารย์มดค่ะ โอ้โห
ชื่อ
ชื่อเจตตี้ค่ะ
เจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะฮะ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เจตตี้ค่ะ
อ๋อ
สุดยอด
โอเค
เจตตี้
พี่บอย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เจ๊เจ๊ก
ครับ
ทำไมจ๊ะ
ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้าเหรอไม่จริง
ค่ะอาจารย์เจจาก การจัดการค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือกับ
เจดดี้
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ดิฉันคิดว่า เมื่อกี้ไปอยู่ศาลาสี่แล้ว เธอจะไปศาลาไหนกันต่อจ้า ขอเสียงให้กับมีดีมาโชว์ของสีฟ้าหน่อยแล้ว
ดังเหมือนกันดังเหมือนกัน
น่ารักมากน่ารัก